ว้าว ทรงนี้เหรอ เฮ้ยแกมันดีมาก มันเลิศมันเลอค่า ร้านตัดผมของซากุระจริงๆ เพื่อนๆเทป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  Oh my god holy shit
Damn.
อันยอง สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ โอ้โห คือเมื่อประมาณ 8 วันที่แล้วนะคะ ปอเนี่ยก็ไปอยู่ที่ต่างประเทศมานะคะ คือไปเที่ยวมานั่นแหละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปอก็กลับมาถึงไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ โหยบอกเลยว่ามีน้องๆนะคะ คอมเมนต์กันค่อนข้างเยอะเลยนะคะว่าพี่ปอคะเกมซากุระเนี่ยอัปเดตแล้วค่ะพี่ช่วยทำคลิปหน่อยนะคะ โอ้โห ไอเรานะคะก็รีบกลับบ้านมาเลยนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ปอจะมาพาเพื่อนๆนะคะ รีวิวของที่มาใหม่กันนะคะ ได้ข่าวว่ามีมาหลายอย่างเลยนะคะ ทั้งเสื้อผ้าทรงผมแล้วก็ร้านตัดผมแล้วก็ร้านอะไรอีกหลายๆอย่างเลยนะคะ ปอเองก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะคะ แต่ก็ได้ข่าวว่าอัปเดตนี้นะคะ มาประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ ต้องขออภัยที่มาช้าจริงๆนะคะ แต่มาชัวร์นะจะหล่อน ไปค่ะ ไปดูกัน อันดับแรกเลยนะคะ ปอขอมาเริ่มกันที่ทรงผมก่อนแล้วกันนะคะ ทรงผมอันใหม่อย่างนั้นหรอ เอ้ย อยากเห็นแล้วอ่ะ ไหนมาดูซิว่าทรงผมทรงใหม่คืออันไหนนะคะ ตึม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 ว้าว ทรงนี้เหรอ เอาดี โคตรน่ารักเลย และดูนี่สิก็คือเปลี่ยนสีได้ปกติเลยนะคะเฮ้ยแกมันดีมาก ก็คือเป็นผมสั้นแล้วก็ทัดหูนะคะ ทรงนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะมัดผมขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็จะมีปัดเป๋ข้างๆด้วยนะคะ ปอว่านะ ระหว่างทรงนี้แล้วก็ทรงนี้เนี่ย ปอชอบทรงนี้มากกว่านะคะ แต่ก็สวยทั้งคู่เลยนะคะ ไหนมาดูเสื้อผ้าสิ เสื้อผ้าหรอ ไหนนะ นี่ไง โอ้โห อะไรมันจะสวยขนาดนี้อ่ะ อันนี้นะคะเป็นชุดว่ายน้ำหรอ ว้าว เซ็กซี่เป็นบ้าเลยอ่ะ เราก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะ คือได้หมดเลยค่ะ เราจะใส่สีอะไรก็ได้นะคะทุกคน อู้สวยมาก ไหนมาดูชุดต่อไปสิ ปรึม โอ้โห อันนี้นะคะก็เป็นชุดว่ายน้ำเหมือนกันนะคะทุกคน sexy lady อุ้ยปอชอบมากเลย อัปเดตครั้งนี้นะคะ บอกเลยว่าให้ 10 เต็ม 10 เลยนะคะ ไหนดูชุดเชียร์ลีดเดอร์เซพรึบ โอ้โห สวยมาก นี่มันสไตล์ไหนเนี่ย แต่ปอชอบมากๆเลยนะคะ มันดูใหม่แล้วก็ดูน่าเล่นขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย ไหน โอ้โห ชุดนี้ก็เซ็กซี่มากๆเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูสิ มันดีมากๆเลยอะ เฮ้ย ก็คือเป็นเสื้อที่มัดผูกเอวขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็โชว์เอวของเรานะคะ อ๋อ ก็คือมีแค่4ชุดอันนี้เท่านั้นนะคะ โอ้โห คือแบบว่าเป็น4ชุดที่ปอชอบทั้งหมดเลยนะ โอ้ย ก็คือเราเลือกไม่ถูกเลยว่าจะใส่อันไหนดีนะคะ หุยดูดิ มันแบบ มันเลิศมันเลอค่า งั้นปอขอใส่เป็นชุดนี้แล้วกันนะคะ มันดูเซ็กซี่ดีนะ แล้วก็ขอใส่ทรงผมเป็นทรงนี้แล้วกันนะคะ ของที่มาใหม่หมดหรือยังจ๊ะ อันนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ งั้นเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูของผู้ชายบ้างแล้วกันนะคะ เราขอเริ่มกันที่ทรงผมเหมือนเดิมเลยนะคะ เฮ้ย ว้าว นี่มันเกาหลีนี่นา เป็นทรงผมที่แสกกลางค่ะ แล้วก็ทำม้วนๆลอนๆด้วยนะคะ สไตล์เกาหลีเกาใจหรือเปล่านะเอ้ย แล้วก็ทรงนี้ด้วยนะคะ ทรงนี้เนี่ยถามว่าดีไหม ปอว่ามันก็ดีอยู่นะ แต่ปอเนี่ยไม่ค่อยชอบข้างหลังค่ะ เห็นปะ มันดูโล้นๆนะแต่ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทรงนี้จ้า ทรงนี้ผมหล่อไหมจ๊ะ นาย นี่นายใช้เจลผมยี่ห้ออะไรเนี่ย <laughs> ผมตั้งเหลือเกิน เดี๋ยวปอขอเอาเป็นทรงนี้แล้วกันนะคะ มันดูเป็นแบบว่าหนุ่มเกาหลีเกาใจนะคะ มาในส่วนของเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้า โอ้ นี่เป็นเสื้อผ้าของผู้ชายที่มาใหม่นะคะเพื่อนๆ เฮ้ย เอาดีนะ ขอพูดตรงๆเลยนะ ชุดนี้นะคะ เหมือนจะเป็นชุดของลูฟี่เลย ทุกคนมันเหมือนชุดลูฟี่เลย ทุกคนคิดเหมือนปอไหมมันมีความคล้ายๆกันอยู่เนาะและนี่นะคะ คือชุดที่2ที่มาใหม่ของผู้ชายค่ะ โอ้โห ปอว่าอันนี้นะคะ คือแบบว่าดีเลย ด้วยความที่เราเนี่ยมีซิกแพคค่ะ เพื่อนๆเรามีซิกแพคแล้วปอก็รู้สึกว่าสไตล์เสื้อผ้าของผู้ชายที่มาใหม่นะคะ เหมือนเขาเนี่ยเล็บมาจากลูฟี่อ่ะ มันคล้ายๆกันอยู่นะเว้ยแก อุ๊ย คือแบบดีมากเลย ทุกคนมันดีมากนะคะ เดี๋ยวปอจะ พาเพื่อนๆนะคะไปดูร้านที่มาใหม่ในเกมกันนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะมาอุ้ยตื่นเต้นอะเอาจริงๆนะเกมซากุระเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาหลายเดือนมากๆเลยแล้วพอมารอบนี้คือปังมากๆเลยนะคะนี่เราเนี่ยเข้ามาในเกมแล้วนะคะคือแบบตัวละครเนี่ยน่ารักมากๆเลยแล้วก็น่าเล่นด้วยนะคะสวัสดีสาวน้อยเอ๊ะหรือว่าลุคนี้เนี่ยจะเป็นลุคใหม่ของโมเอะจังดีไหมล่ะคะทุกคนดูสิน้องโคตรน่ารักเลยอะ แต่ก่อนอื่นนะปอขอพาเพื่อนๆนะคะไปดูร้านตัดผมอันใหม่ก่อนแล้วกันนะมันใช่อันนี้หรือเปล่านะนี่ไง Beauty Salon ไปกันเลยโอ้ my god ร้านตัดผมของซากุระจริงๆ เพื่อนๆมันเกิดขึ้นจริงๆแล้วค่ะ แฮซากุระวุ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้หญิงนี่คือเป็นหน้าตาของพนักงานร้านนี้นะคะสวัสดีค่ะฉันสนใจจะมาตัดผมที่นี่นะคะ เชิญด้านในเลยนะคะ อู้และนี่คือภายในร้านนะคะเพื่อนๆคือจะบอกว่าบนโต๊ะนะคะมีอุปกรณ์การตัดผมไดร์ผมด้วยนะคะอยากรู้ว่าแล้วแบบนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้บริการได้จริงๆหรือเปล่าไหนมาลองดูซิขอเป็นโต๊ะนี้แล้วกันนะคะเฮ้ย Oh my god เฮ้ย อะไรอ่ะก็คือพนักงานเนี่ยวิ่งมาตัดผมให้เราจริงๆนะคะทุกคนเป็นแอนิเมชันที่มาใหม่ด้วยนะคะและก็นี่เลยเราเปลี่ยนทรงผมได้จริงๆด้วยนะคะดูสิ Amazing แล้วดูนี่สิคะนี่คือเป็นท่านั่งของตัวละครนะคะกำลังนั่งไขว่ห้างให้พนักงานเนี่ยตัดผมให้อยู่นะคะเป็นยังไงบ้างคะทรงนี้ก็ดีอยู่นะคะหูดูสิกำลังแบบว่าเทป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 แล้วนะเนี่ยหุยมันเลิศมากเลยค่ะอ้าวก็คือเสียเงินด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่ ใช้บริการฉันนะคะแล้วเขาก็บอกว่าแถวแถวบ้านของเราเนี่ยก็มีร้านมาเปิดใหม่ด้วยนะคะไหนมาดูซิเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อน รุ่นพี่นี่ไง อ้าวสวัสดีค่ะ รุ่นพี่ค่ะ นี่ค่ะเราต้องอย่าลืมนะคะแวะมาหารุ่นพี่ด้วยนะนั่นไงนั่นไง ข้างหน้าปอนะคะมีร้านมาเปิดใหม่ด้วยค่ะเป็นร้านที่อยู่ข้างๆบ้านของเราเลยนะคะ ไปเร็วไปแล้วเฮ้ยระวังรถมา ร้านนี้คือ ร้านอะไรอ่ะแต่ว่ามันขึ้นว่ากำลังปิดร้านอยู่นะคะ ปอว่านะร้านนี้นะคะน่าจะเป็นร้านที่เกี่ยวกับอาหารจีนแน่ๆเลยอ่ะหรือไม่ก็อาจจะเป็นร้านหมาล่าก็ได้นะเว้ย แต่ว่าร้านมันปิดอยู่อ่ะแล้วร้านจะเปิดเมื่อไหร่เหรอคะหรือไม่ก็อาจจะต้องรออัปเดตรอบหน้าหรือเปล่าคะทุกคน ตรงนี้นะคะใครที่พอจะมีข้อมูลนะคะก็สามารถคอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะว่าเขามีเวลาเปิดปิดหรือเปล่านะคะแล้วก็เขาขายอะไรนะคะอุ้ยมันดีมากเลยอ่ะมันเลิศไปค่ะเดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะไปกันที่สถานที่ต่อไปค่ะทุกคนมันคือแคมป์เว้ยปึ้ม ว้าวหุย นี่คือเป็นแคมป์หรอ สุดยอดเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรหรอแล้วเราเดินชนได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเจ๊บไอ้เจ๊บ เราเดินชนไม่ได้นะคะทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะรังผึ้งหรอ หน้าตาเหมือนจะเป็นรังผึ้งเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีชิงช้าให้เราได้นั่งด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวนะเรานั่งได้ไหม เรานั่งโอ้ย Oh my god holy shit เรานั่งชิงช้าได้ด้วยทุกคนดูสิเฮ้ย Oh my god เราสามารถกดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาได้ด้วยนะคะอึ้งเลยนะคะส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นเต็นท์นะคะแล้วก็ในเต็นท์เนี่ยจะมีเตาอบย่างด้วยนะคะแล้วก็ตรงนี้คืออะไรเนี่ยดูสิพอเราขึ้นมาข้างบนนะคะก็จะเจอกับห้องค่ะ มันคือห้องอะไรเอ่ย ลักษณะนะคะเหมือนจะเป็นห้องพักเนาะแล้วก็จะมีโต๊ะมีเตาผิงด้วยนะคะเพื่อนๆมาตั้งแคมป์กับเพื่อนๆได้อะไรอย่างงี้ป่ะ ไหนขอดูชั้นบนซิมันจะมีทั้งหมด3ชั้นเลยนะคะแล้วอันนี้คือวาร์ปไปไหนอะ ปึ๊บ อ๋อไม่ได้วาร์ปหรอแต่ว่าเราเนี่ยก็คือเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะอ๋อตรงนี้นะคะคือมีอ่างแช่ออนเซ็นด้วยนะคะ เรามาแช่อ่างตรงนี้ได้ด้วยนะคะคือบรรยากาศโคตรดีดีมากๆเลยค่ะโอ้โหโคตรฟิน ตรงนี้ก็มีอ่างเหมือนกันนะคะ เฮ้ยมันดีมากอะมันเลิศมากๆเลยนะคะ ไหนมาดูชั้นต่อไปสิชั้นต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้มีอะไรนะจ๊ะ ตรงนี้ก็มีอ่างแช่น้ำเหมือนกันค่ะทุกคน ดูเหมือนว่าจะมีตรงนั้นด้วยนะคะ เห็นไหมก็คือจะเป็นลักษณะเหมือนกันเลยนะคะ โอ้โห Amazing มากๆเลยอะจริง คือไม่รู้เลยว่า เขาจะจัดเต็มให้เราขนาดนี้นะคะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวปอจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูอัปเดตต่อไปกันนะคะ ว่ามันคืออะไร แล้วปอก็วาร์ปมาที่โรงเรียนนะคะ คือจะบอกว่าอัปเดตอันนี้นะคะ ก็เป็นอีกอันนึงที่ปอรู้สึกว้าวมากๆเลยนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถนะคะ เปลี่ยนทรงผมของตัวละครในเกมได้ใช่ไหมคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนทรงผมของตัวละครได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่ไง นี่ไง เราสามารถเปลี่ยนทรงผมให้กับเพื่อนของเราได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวปอจะให้เพื่อนเนี่ยแต่งผมเป็นอันนี้แล้วกันนะคะ ปึ้ม โอ้โห my god มันดีมากๆเลยอะแล้วก็เปลี่ยนสีผมได้ด้วยนะคะ เอาเป็นสีชมพูแล้วกันนะ โอ้โห ทุกคนดูนี่ ดู ขออนุญาตนะคะ ตบมือให้อัปเดตในรอบนี้เลยค่ะ โอ้โห มันแบบว่าสุดยอดเลย ปอให้ไปเลยค่ะ 10 เต็ม 10 ไปเลยนะคะ คือถ้ามีพันล้านก็ให้พันล้านเลย คือแบบว่ามันเลิศจริงๆนะคะ เอาละค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ อยากให้ปอเนี่ยมันเล่นซากุระอีกไหมคะ ถ้าอยากให้ปอมาเล่นซากุระอีกนะคะ ก็ต้องกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกปอกันเยอะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยปอจะมาเล่นเนื้อเรื่องของอัปเดตในรอบนี้ให้ดูกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายค่ะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน